ก็สวัสดีครับผมตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับผมวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 2566 นะครับผมก็นอกสถานที่นะอันนี้ก็อยู่ที่ อีซูซุนะอีซูซุสุวรรณภูมินะครับผม โอเค ก็เป็นรถ Mu-X นะครับผม Mu-X ตัว Active นะ ตัว Active กระจกเดิมก็จะเป็นนะตัวดำธรรมดาแบบนี้นะครับ เป็นตัวพับมือปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้ลูกค้าไอ้เซลล์เขาปล่อยรถไปแล้วผมเรียกรถกลับมาทำมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเดี๋ยวจะทำสวิตช์เพิ่มไว้ตรงนี้นะผมนี่ก็สวิตช์เดิมก็จะเป็นลักษณะนี้นะนี่แค่ตัวปรับนี่ โอเคนะ นี่กล่องพับออโต้ผมนำเสนอเลยนะ VG ตัวไฟฟ้านะครับ โคตรดีอ่ะ เป็นอะไรผมที่ผมเตรียมมานะครับ ก็มีชุดพับคู่หนึ่งนะอันนี้ก็เป็นสวิตช์ที่ทำเตรียมมานะครับ โอเคนะเดี๋ยว ติดตั้งเสร็จนะผมก็จะรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ผมเจอกับช่างก๊อฟนะเหมือนเดิมนะครับสนใจเรียกใช้ได้นะครับ ครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยผมตัว Active นะใช้กระจกเดิมทำพับไฟฟ้าเพิ่มนะครับนี่ก็ใส่พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยล็อกรถปลดล็อกรถ ล็อกรถกระจกก็พับเก็บให้นะครับผมเดี๋ยวเดินรอบรถสักรอบหนึ่งนะ เวียนหัวด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้มือพับได้ผมตัวมอเตอร์นะครับ นี่ผมไม่ต้องกลัวผมประกันให้3 ปีนะผมใช้กระจกเดิมนะใช้กระจกเดิมทำนะครับ กล้องอยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่อยู่ที่อีซูซุสุวรรณภูมินะผมอันนี้ก็เป็นอะไรนะอะไรเก่านะที่เปลี่ยนออกนะครับผม จะเป็นแกนพับมือนะผมอันนี้ก็จะมีงานหยาบด้วยนะครับนี่ยัดเคนะเรียงกระจกแตกด้วยนะ ลั่นเพะเลยนะตอนกดเข้านะผมก็ยังดีผม มีเลนติดไม้ติดมือมานะครับ ข้างขวานะครับ นี่ล็อกรถนะครับผม ก็ใช้มือพับได้ผมตัวมอเตอร์เป็นมอเตอร์แท้ของมันนะครับประกันให้อยู่แล้วผม3 ปีนะ กระจกเดิมนะผมใส่สงสัยนะครับผมมันสามารถใช้ทำได้ผม อันนี้ก็ประหยัดหลายตังค์อยู่นะใครที่ไม่ซีเรียสนะครับว่า มันไม่สวยนู่นนี่นั่นนะครับจริงๆมันสวยนะใส่แคปลาเข้าไปนี่อย่างจ้าบอะ สวิตช์ผมก็เป็นสวิตช์เนี่ยทำแยกขึ้นมานะครับผมก็สามารถใช้กดพับแทนได้นะ พอดีสายเข้าผมต่อหน่อยนะครับต่อนะก็สวิตช์ผมจะใช้กดพับแทนนะ แทนได้ผมไม่มีปัญหาอะไรนะใช้งานแทนกันได้แน่นอนนะครับ นี่สวิตช์เดิมนะถ้ามันแท้ต้องอยู่ตรงนี้ผมอันนี้ก็ใช้เหมือนเดิมนะผมปรับเลนนะ โอเค ปรับเลนข้างซ้ายนะผม โอเคนะกดพับอีกทีนึง ก็เรียบร้อยนะผม Mu-X นะผมกระจกเดิมทำพับไฟฟ้านะผมใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ช่องกอบนะก็มาบริการด้วยตัวเองนะเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ